สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาร้องเพลงคอยทางที่นางรองกันนะคะ มาฟังกันเลยค่ะ ใจผู้สาวอำเภอนางรอง ถูกความหม่นหมองครอบครองมานานแรมปี ผู้บ่าวอุบล คนไกลอ้ายบ่ใยดี ถนนหมายเลข 24 บ่มีรถอ้ายผ่านมา รอยความหลังยังฝังใจอยู่ ร้านข้าวขาหมู ข้างทางเคยนั่งมองตา เข้ากรุงทุกครั้ง เคยค้างนางรองทุกครา เกือบปีแล้วอ้าย